ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิฟหยิบอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันดิฟคิดว่าเพื่อนๆเห็นรูปที่หน้าปกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์วันนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ
ผลิตภัณฑ์วันนี้ที่เราจะพูดถึงนะคะ เป็นลิปสติกตัวนี้เลยค่ะ ชื่อแบรนด์ HLLR Lipstick นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Soft and Smooth Lipstick นะคะ เป็นแบรนด์จากจีนเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆ ช่วงนี้รีวิวแบรนด์จีนรัวๆเลยนะคะ ตัวนี้มีวันหมดอายุบอกนะคะ จะเป็นกล่องด้านนอกของเขาเนาะ ก็ไม่ได้เขียนอะไรมากมาย มีบาร์โค้ดต่างๆนะคะ มี number บอกไว้ด้วยว่าตัวนี้เป็น number เอ ศูนย์ เจ็ด นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด แปด เฉดสีค่ะเพื่อนๆ ดิบได้มาเบอร์เดียวนะคะ อันนี้ดิบไม่ได้ซื้อนะเพื่อนๆ ก็คือดิบซื้อของมาทำรีวิวเยอะมากนะคะ แม่ค้าเขาก็แบบว่าสมนาคุณนะคะ ให้ตัวนี้มาลองนะคะ ก็เลยได้สี number ศูนย์เจ็ด มานะคะ ซึ่งแอบงงๆนิดนึงว่าข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนว่าเป็น HLR Lipstick แต่ว่าแพ็กเกจด้านในเนี่ยเขาเขียนว่าเป็น HLLR Lips นะคะ ซึ่งมี L สองตัว เราก็เลยไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าตัวนี้คือเป็น HLLR น่าจะใช่นะตัวเนี้ย ตัวย่อด้านนอกที่อาจจะอ่านผิดไปเองนะคะ HLLR หรือว่า HLR นะคะ ตัวนี้ปริมาณสุทธิอยู่ที่ สามจุดสอง กรัมนะคะ เป็นลิปสติกที่กันน้ำนะคะ แล้วก็เป็นลิปเนื้อมูส ให้สีที่เรียบเนียนนะคะ ไม่ทำให้ริมฝีปากของเราตกล่องนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ อายุการใช้งานหลังเปิดใช้เก็บไว้ได้ สาม ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีโทนพีชพีชนิดนึงอ่ะทุกคน แต่แบบแอบติดแดงนะ เป็นชมพูพีชพีชที่แอบติดแดงนิดนึงนะคะ ก็จะขึ้นชาร์ตสีแปะให้ได้ดูกันด้วยว่าทั้งหมด แปด เฉดสีมีสีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่ดิบได้มาแอบไม่ตรงชาร์ตเท่าไหร่ หรือว่าเป็นเพราะริมฝีปากแล้วก็การถ่ายของนางแบบด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะออกสีเข้มแล้วก็สีชัดกว่าเจ้าตัวในชาร์ตสีนะคะ ในชาร์ตสีจะออกเป็นนูดมากกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปลองทาบนริมฝีปากกันเลยดีกว่านะคะ
หลังจากดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทาหรือว่าสวอชลิปตัวนี้บนปากกันเลยดีกว่าค่ะ กันเถิบกันเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทาเลยนะ ลิปตัวนี้เขาบอกว่ามันหอมนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มเนาะ แล้วก็จะทำให้ปากของเราเนี่ยไม่ตกร่องนะคะ เดี๋ยวมาลองทาเลย สีแจ่มมาก แจ่มจนรู้สึกว่าหน้าคือเปลี่ยน เปลี่ยนเลย เปลี่ยนจากเมื่อกี้เลยนะคะ ดิบลืมเอาแปรงมาทุกคน วันนี้ดิบออกมาแบบอยู่นอกสถานที่นะคะ คือลืมเอาแปรงมาด้วย แปรงที่ไว้ทาลิปอะนะ ขออนุญาตใช้เป็นนิ้วมือแทนนะคะ cotton bud ก็ลืมเหมือนกัน สีที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นสีจริงเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าดิบใช้แสงธรรมชาตินะ มันอาจจะมีความวืบวาบบ้างต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ ดิบจะขึ้นเอ่อชาร์ตสีเฉดสีให้ดูด้วยนะคะว่าตัวนี้มันไม่ตรงปกเลยอะ่ะคือดิบได้มาเป็น number ศูนย์เจ็ดนะคะ เอ ศูนย์เจ็ด เนาะแต่ว่าพอดิบทาไปอ่ะทุกคนมันแบบริมฝีปากแต่ละคนอาจจะสีไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆดูได้เลยว่าจากทาบนมือแล้วก็ทาบนปากสีก็สีเดียวกันเลยแต่ว่าสีในภาพโฆษณาทุกคนมันมันไม่ได้เป็นสีนี้อ่ะมันเป็นสีแบบเออออกพีชพีชตุ่นๆนะคะออกชมพูพีชตุ่นๆแล้วก็ให้ให้สีที่แบบมันมันน่ารักอะแต่ว่าอันเนี้ยมันแจ่มเกินไปแล้วดิรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเลยหรือว่าเราไม่คุ้นหน้าแต่ถามว่าสีสวยไหมคือสีสวยนะคะเพียงแค่ว่ามันไม่ตรงปกอะทุกคนมันไม่ตรงกับในภาพโฆษณาหรือใน ad โฆษณาที่เขาลงให้เราดูอะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบหรือยังไงแล้วแบบไปซื้อตามอะดิบแนะนำให้เช็คสีดีๆนะคะแล้วก็ดูรีวิวที่ใต้แบบโพสต์ที่เขาโพสต์ขายก่อนนะคะดูรีวิวจริงจากคนที่ใช้งานจริงก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเพื่อนๆซื้อมาแล้วมันก็จะผิดสีเนาะเอออันเนี้ยคือเป็นข้อเสียเลยที่ที่เห็นได้ชัดแต่ว่าในเรื่องของริมฝีปากอะค่ะคือมันมันกลบริมฝีปากได้ดีแต่ว่าก็ยังเห็นร่องปากอยู่เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าร่องปากลึกอะค่ะมันมันก็จะไม่ได้กลบไปหมดเลยเพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียที่ดิบเห็นคร่าวๆคือสีชัดดีแล้วก็ใช้ทิชชู่ธรรมดาเช็ดอะค่ะจะมีรอยเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะดิบคิดว่าถ้าทาไประยะหนึ่งก็อาจจะมีหลุดไปบ้างถ้ากินของร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีสีเจือๆอยู่นิดหน่อยอาจจะไม่ได้หลุดไปหมดเลยนะคะซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้นะคะดิไปเช็คดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะราคาอยู่แท่งละประมาณสามสิบห้าบาทนะคะจนถึงประมาณหกสิบกว่าบาทเลยอะค่ะซึ่งไม่มั่นใจว่าหกสิบกว่าเนี่ยยังจะมีเจ็ดสิบ แปดสิบไหมแต่ว่าราคาที่ดิบเจอข้างต้นนะคะก็ประมาณสามสิบไปจนถึงหกสิบบาทนะคะใครที่ชอบหรือว่าสนใจแล้วรู้สึกว่าชอบสีประมาณนี้ก็ลองไป search ดูนะคะย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมเช็ครีวิวที่ใต้โพสต์กันด้วยสำหรับคนที่เขาซื้อไปลองใช้แล้วถูกใจอะไรแบบนี้สีตรงปกหรือไม่ตรงปกก็จะได้ซื้อแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อถูกมากขึ้นนะคะยังไงดิบก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ